ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมกรรมสอง กรรมหมายถึงการกระทำ การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทางกายก็ตาม ทางวาจาก็ตาม ทางใจก็ตาม หนึ่ง อกุศลกรรม หมายถึงกรรมที่เป็นอกุศล กรรมชั่ว การกระทำที่ไม่ดี ไม่ฉลาด ไม่เกิดจากปัญญา ทำให้เสื่อมเสียคุณภาพชีวิต หมายถึง การกระทำที่เกิดจากอกุศลมูล คือโลภะ โทสะ หรือโมหะ 2. กุศลกรรม หมายถึงกรรมที่เป็นกุศล กรรมดี การกระทำที่ดี ฉลาด เกิดจากปัญญา ส่งเสริมคุณภาพของชีวิตจิตใจ หมายถึงการกระทำที่เกิดจากกุศลมูล คืออโลภะ อโทสะ หรืออโมหะ กรรมที่ทำนำเจตนาพาประพฤติ กรรมที่ยึดประพฤติธรรมกรรมดีไว้ กรรมไม่ดีมีทุกทั่วตัวทำไป กรรมเห็นได้ไม่ควรทำนำทุกมา กรรมคือธรรมนำประพฤติทางกายให้ กรรมคือใช้ในกระทำนำวาจา กรรมคือธรรมนำทางจิต ตรึกคิดหา กรรมรวมพา มากายจิต ติดวาจา กรรมหนึ่งทางวางผลบุญทุนกุศล กรรมที่คนบันดลดีที่รักษา กรรมสองดล อกุศล ทนทุกข์มา กรรมเห็นพาคลาเสื่อมหมอง ฝืนปองธรรม กรรมที่ทำอกุศลทนทุกข์เศร้า กรรมชั่วเราเคล้าทุกข์หมองจองถลำ กรรมไม่ดีมีจิตชั่ว ยังมั่วทำ กรรมเสื่อมต่ำนำตนร่วง ห่วงอบาย กรรมไม่ดีชีวีรนจนทุกข์ร้อน กรรมโลภทอนวอนกรูทะ โมหะให้ กรรมเห็นชั่วตัวทำแล้วเสื่อมลงไป กรรมผลให้ไม่ดีทำนำเสื่อมตน กรรมกุศลคนทำดีชีวีรื่น กรรมสดชื่นรื่นจิตธรรมนำกุศล กรรมทำแล้วแววผลดีมีจิตดล กรรมที่คนผลทำดี นี้ควรทำ กรรมกุศล ผลมูลจิตชีวิตสุข กรรมเห็นถูกทุกชีวิตจิตชื่นฉ่ำ กรรมควรรู้สู่สื่อจิต ชีวิตนำ กรรมควรทำนำผองชน จนสุขใจ กรรมรู้ดีมีผลดีที่ไม่ทุกข์ กรรมเห็นสุขทุกข์ไม่มีที่ผลได้ กรรมสุขโข อโลภะอโทสะใด กรรมถูกให้อโมหะ ละเลวกรรม